กีฬาครับ
สามสองหนึ่งไปไปลูกไปดันไปลูกดันไปลูกเบาไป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 สุดยอดของการเดินทางล่างไปลูกล่างไป ล่างไป
ไป
ล่างไป อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว โยกเออห้าสิบวินาทีพอดีเป๊ะนะครับ
เป๊ะ
เหมาะเจาะ
ครับ มาลุ้นกัน
เอาเป็นลงไฟที่ล่างล่างบอสุดนะครับ หัวไฟหลุดก่อนนะครับ แต่หางตี
หางดีครับลุ้นต่อไปครับ
มากหน่อยซ้ำใดเบิ่งกันไป
ร้อยหกสิบผ่านไปครับร้อยแปดสิบผ่านไปออกมาแล้วครับ
มันจางๆน้อยๆเบานะครับ
มันจางๆหน่อยๆเบาครับ รอลุ้นต่อไป สองร้อยสามสิบผ่านไปครับ
ไป
สองร้อยหกสิบผ่านไป
คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆ หลังจากโพออกจากควันมาเป็นรูปติดตัวใหญ่ๆนะครับ
ใส่บังไฟครับ
เจ็ดสิบก็กินบั้งไฟยังสิบ่ได้เดี๋ยวนี้นี่บั้งไฟ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วได้เป็นร้อยแม่นบ่
เนี่ยเบิ่งนี่บ่เชื่อนี่เจ็ดสิบนี่มัน
สามร้อยผ่านไป
เจ็ดสิบนี่ได้กินความรอบเจ็ดสิบนี่ฟันธงโลดนี่บ่กล้าฟันธงก็สร้างกรรมการนี่ขายเจ็ดสิบนี่บั้งไฟนี่เอ้า
บอกเทวดาบอกว่าเบาดีเบาดี อ่าตามที่อากาศตามที่คำนวณนะครับ เลขที่พี่น้อง
เบาครับเบา
ให้ความสนใจคือเลขหกสิบไปหาเลขแปดสิบนะครับ
โอ้ยเจ็ดสิบกินจังได๋ก็กินเจ็ดสิบ
เลขหกสิบไปหาเลขแปดสิบนะครับ ให้ความสนใจเลยนะครับ
สามสิบ
สามสิบผ่านไป
เจ็ดสิบ
สี่สิบ
สี่สิบผ่านไป
โอ้ยกายเจ็ดสิบห้าสิบ
ห้าสิบผ่านไป
โอ้ยกาย
หกสิบผ่านแล้วเหรอ
หก
หกสิบกะผ่านแล้ว
เจ็ดสิบก็ผ่าน
ทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
จะได้ก็กินละเนยละหา
เจ็ดสิบผ่านไป ตามลงมาตึงสามร้อยแปดสิบ
เจนศิลาบวกมอสเทวดา 380 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ